นะครับวันนี้ก็ คลิปที่2นะครับกับ ผม NNN นะครับ ก็วันนี้ก็มากับเพื่อนหลายคนเหมือนกัน
อ๋อ
นี่ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศนะครับ
ตอนนี้ หมอกเยอะมาก
ดูคู่นี้ครับกำลัง
สวีท
สวีท
กันเลยอ่ะ
วิดวิวกันเลยครับ
ไม่ไหวเลยสิ
นะครับเพื่อนๆของผมเองนะครับ
หมอกเยอะมากจะบอกว่าหมอกเยอะมาก
เนี่ยครับคนนี้แฟนผมเองครับ
ใช่
นี่เรามีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
เราหล่อนะ
นี่ นะครับเขาเป็นกันเองนะครับกับเพื่อนๆผมนะครับ
ก็หล่อมากเลยเขาวิ่งมาพูดตอนนั้นอ่ะ
อันนี้ก็ ดูบรรยากาศนะครับหมอกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
หมอกเยอะมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะ
นะครับเดี๋ยว คนนี้ชื่อดิวนะครับชื่อดิวเดี๋ยวดิวจะพาเดินไป พี่ต้ามานี่หน่อยครับ
พี่ต้าหันหน้าหากล้องหน่อยค่ะ อันนี้คือพี่ต้าของเราหล่อมากหัวหน้าวง
นี่ พี่ต้านะครับพี่ต้าหัวหน้าวง
อันนี้หัวหน้าวง
NS Promotion ของผมเองนะครับสังกัด NS Studio นะครับ
โอ้หมอกเยอะมากจริงๆก็หมอกเยอะมากขอ
หมอกเยอะมากนะครับดูนะครับ
present หมอกชัยภูมิ
ต้องบอกว่าชัยภูมิเนี่ย มี
ที่แหล่งท่องเที่ยวมากมาย
แหล่งท่องเที่ยวหลากหลายนะครับมีทั้งเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้คุณมาสัมผัสดูเอง
แต่ว่าหนาวมาก
นะครับ
ช้างเยอะแยะมากมายใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวจะงงว่าผมเป็นไงเดี๋ยวให้เห็นหน้าผมสักนิดนึง
สักนิดนึงใช่ไหมสักนิดนึงใช่ไหม ได้ไอ้มา
เป็นอย่างนี้ เดี๋ยว
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะดูหน้าตาเขาไว้หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยว ผมกับแฟนผมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อ
อะไรอ่ะ
ดูนะครับต้นไม้นี่
ให้เขาเป็นตากล้องเหรอ
โอเค
มันโกหกเขาไม่ใช่แฟนกัน ไอ้ผู้ชาย
มันต้องนิดนึง
มันมั่วผู้ชายมันมั่ว
มันต้องนิดนึงเพราะว่าเรามาวันนี้เรามาคนเดียวเราโสด
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราเดินไปตามเพื่อนๆเราจะเดินบนภูเขา เขาสูงมาก อยากบอกว่า เหนื่อยมาก อยากให้ทุกคนมาสัมผัสใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยเหนื่อย
ชมเดี๋ยวเจอผมได้ทาง YouTube นะครับแล้วก็
อ่ะใช่
ทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ Facebook หรือ
ไม่รู้
นะครับ
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปดูดอกกระเจียว
ใช่ครับ
เราจะถ่ายกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยว
แฟนของ Rattakarnneang
โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวโอเคไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะรายงานผลเพิ่มโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ